รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
Amarin ทีวี
คุณพ่อขาเดี๋ยวน้ำมนต์ไปทำการบ้านที่บ้านนโมนะคะ ฮัลโหล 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 คุณพ่อ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว มือถือแบตหมด เมื่อคืนน้ำมนต์ลืมชาร์จอีกแล้ว
แล้วน้ำมนต์เอาสายชาร์จแบตมาด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวถึงบ้านแล้วค่อยชาร์จก็ได้
นี่ไงนะโม
งั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวคุณพ่อน้ำมนต์ติดต่อไม่ได้อะจะเป็นห่วงเอานะ
นะโม ดูเด็กคนนั้นสิ ยืนร้องไห้อยู่คนเดียวอ่ะ
นั่นสิ เราเข้าไปดูกันหน่อยไหมอะ น้องชาย ทำไมมายืนร้องไห้อยู่คนเดียวตรงนี้ล่ะครับ
หลงทางมาหรือเปล่าเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ล่ะ
หาคุณพ่อคุณแม่ไม่เจอ ไม่ต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวพวกเราจะหาทางพาเธอกลับบ้านเอง
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปดีล่ะนะโม
อืม หืม นี่กระดาษอะไรเนี่ย คุณยายครับ นี่กระดาษอะไรหรอครับ เห็นมีเบอร์โทรศัพท์กับที่อยู่บ้านเราด้วย
โอ้ ยายเขียนกระดาษนี้เก็บไว้ในกระเป๋าน้ำโมเองละจ้า เผื่อถ้าน้ำโมหลงทาง หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้น ก็จะได้มีคนติดต่อมาหายายยังไงละจ๊ะ
นี่ไงน้ำมนต์ มีกระดาษเขียนชื่อ เบอร์โทรศัพท์กับที่อยู่ของน้องเขาด้วยอ่ะ
รู้แล้ว เดี๋ยวเราก็โทรบอกให้เขามารับน้องที่สวนสาธารณะก็ได้เนาะ
ใช่ใช่น้ำมนต์ โทรหาเลย
เอ้า ลืมเลย มือถือแบตหมดอ่ะนะโม
จริงด้วย แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย พี่เพนนี่ครับพี่เพนนี่ ต้องขอความช่วยเหลือจากพี่เพนนี่แล้วล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะนะโมหืม เจอเด็กหลงทางอะครับพี่เพนนี่ตอนนี้มีเบอร์ติดต่อแล้วแต่ว่ามือถือน้ำมนต์แบตหมดพอดีเลยอะครับ เอ้าเป็นงั้นไป แล้วน้ำโมจะทำยังไงต่อล่ะ น้ำมนต์มีสายชาร์จติดมาด้วยครับผมก็เลยว่าจะวาดที่ชาร์จแบตสำรอง โอ้อย่างนั้นก็ดีเลยนะรีบวาดกันเถอะ น้ำมนต์อันนี้ที่ชาร์จแบตสำรอง
เปิดติดแล้วนะโม เดี๋ยวน้ำมนต์กดโทรเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เราเจอน้องลูกหมีที่ตรงสวนสาธารณะ ใช่ค่ะ ยังไงรีบมาเลยนะคะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะมาหาแล้วนะลูกหมี ครับขอบคุณครับ
นะโมนะโม นั่นคุณลุงตำรวจเดินมาพอดีเลย เราไปขอความช่วยเหลืออีกทางหนึ่งด้วยดีไหม
ก็ดีนะน้ำมนต์ระหว่างรอพวกเราก็จะได้ปลอดภัยกันด้วย
คุณลุงตำรวจขา พวกเราเจอเด็กหลงทางค่ะ แต่โทรบอกคุณพ่อคุณแม่น้องเขาแล้ว กำลังจะมาตรงนี้ค่ะ
หากเด็กๆเกิดหลงทางต้องตั้งสติให้ดี แล้วรีบขอความช่วยเหลือจากตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบที่ไว้ใจได้ และผู้ปกครองก็ควรเขียนข้อมูลเบอร์โทร หรือที่อยู่ติดไว้ในกระเป๋าเด็กๆด้วยนะคะ
Amarin Tiwi.